สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้ครับสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูดีนะครับดำปีเห็นชัดเจนครับ แต่ไม่เป็นไรครับดำแบบนี้ล้างออกครับท่าน ไม่ต้องห่วงครับล้างออกแน่นอนครับท่าน ผมล้างออกวันไหนล้างเสร็จเมื่อไหร่ เงาวับเมื่อไหร่จะมากลับมาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูอีกรอบนึงนะครับแต่ตอนนี้ ทนดูสปกสกปรกสปกสกปรกแบบนี้ไปก่อนนะครับคือดำปีอย่างนี้ไปก่อนนะครับท่าน เหมือนกับ คนที่บรรยายนี่นะครับดำปีเหมือนกันนะครับท่านพูดตรงๆเลยนะครับ นี่ครับท่าน เหรียญปีพศนี้ตอนนี้ขยับขึ้นไปไกลขนาดไหนแล้วเพราะเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยสิครับนี่เหรียญนี้ครับเหรียญ สิบบาทปีพศนี้ครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีครับคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ โอเคนะครับ มาดูครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเดิมครับเนี่ยตัวหนังสืออาจจะบาง ไปนิดนะครับท่านก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับ ภูมิพลอดุลยเดช อยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็คือรัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ยก็มีรอยขีดข่วนอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่านแต่เราเห็นชัดเจนอยู่ที่ตรงนี้ครับ ที่ปากกาผมจี้อยู่นี้นะครับท่านเห็นชัดเจนเลยครับ รอยขีดข่วนนะครับ แต่ตัวหนังสือก็ดูใกล้ๆแล้วเห็นชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับนี่ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ สวยงามอาการนะครับแบบนี้ครับ แล้วมาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองของเหรียญ สิบบาทพระเศียรใหญ่ นี่ครับท่าน ขอบเฟืองสลับเรียบนี่ครับ สวยงามอาการนะครับเนี่ย จะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับท่านขอบเฟืองสลับเรียบเนี่ยเหรียญสองบาทนี่จะยาวกว่าของเหรียญสิบบาทนะครับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ ไม่มีรอยบุบระเบี้ยเย็นเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับสมบูรณ์แบบจริงๆครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ มันเป็นส่วนไหนครับที่ว่าติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากเราดูแค่พศครับท่าน ที่แค่พศนะครับ นี่ครับด้านหลังครับประเทศไทยครับ อักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อวิการทางสายตาสามตัวนี่ชิดกันอยู่นิดนึงครับ ส่วนอีกตัวที่สี่นี่ห่างออกมาอีกนิดครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับท่านนี่ครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่เท่าไหร่เลย เดี๋ยวผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่งครับพี่น้องมองไม่เห็นครับ อันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากครับ ของติดอันดับที่เก้าครับสองห้าห้าสี่นี้นะครับ จำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่ เดี๋ยว สองห้าสี่นะครับ ลืมครับลืมบอกอย่าเพิ่งจำนวนการผลิตเลยครับท่านดูตรงกลางกันครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับจะล้นมิล้นแหล่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ครับส่วนด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกครับ สำหรับเหรียญสิบบาทปีสองห้าห้าสี่นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สามล้านเหรียญพอดิบพอดีเลยครับท่าน สามล้านเหรียญนะครับสำหรับปีสองห้าห้าสี่นี้นะครับ สองล้านเหรียญพอดีนะครับ เอ้ยสามล้านเหรียญพอดีนะครับ ก็ไม่เยอะถือกับเยอะนะครับ ติดอยู่ที่อันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากครับ ข้อมูลเก่าที่เขาให้ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับ ตกอยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทครับท่าน สองร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ธรรมดานะครับเยอะนะครับผิดผลิตสามล้านเหรียญนะครับ ได้มาวันนี้ครับผมเลยมาโชว์หน่อยครับ โชว์ให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูหน่อย ว่าเหรียญแบบนี้มีราคาสูงเหมือนกันนะครับ ส่วนผ่านการใช้แล้ว แต่ตอนนี้ครับราคาขยับขึ้นมาสูงนะครับเนี่ย ถึงสามร้อยบาทแล้วครับท่านขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทครับ เป็นสามร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครมีอยู่เก็บไว้เยอะยิ่งรวยเยอะนะครับท่านอย่าทำเป็นเล่นไปนะ ส่วนผ่านการใช้เลยครับในระบบหมุนเวียนที่ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยซ้ำครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ